เชื่อว่าใครหลายๆ คนในที่นี้มีความฝันตั้งแต่ในวัยเด็ก คือการได้เที่ยวรอบโลก ไปในที่ใหม่ๆ ที่ที่ไม่เคยไป และได้พบกับผู้คนใหม่ๆ ที่เราไม่เคยได้รู้จักหรือพบเจอกันมาก่อน แต่พอโตขึ้นแล้วในความเป็นจริง ความฝันที่มีในวัยเด็กนั้น ก็เป็นไปได้ยากมากสำหรับใครหลายๆ คน เนื่องด้วยภาระหน้าที่การงานต่างๆ แต่พวกเราก็โชคดีที่ได้รับโอกาสและมีโอกาสอยู่บ่อยๆ ตั้งแต่พวกเราย้ายมาอยู่ที่ประเทศนอร์เวย์ ดินแดนแห่งพระอาทิตย์เที่ยงคืน การ Talon-Tur ของพวกเราหลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการเรียนหรือทำงาน ทำให้จิตใจและร่างกายของพวกเราได้พักผ่อน และผ่อนคลายกับการ Talon-Tur เป็นอย่างมาก หรือเรียกอีกอย่างในแบบของพวกเราว่า <laughs> Talon-Tur บำบัด จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้พวกเราอยากพาทุกคน Talon-Tur ไปด้วยกันค่ะ
เอา โอ้โห เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ ขึ้นเขาไม่ได้ค่ะ
ไอ้โล โอ้
สอง
Dora, you like my new haircut?
แปลว่าอะไร
Soy Dora ก็ Soy Dora ก็เป็นโดรา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ เราจะมาพาไปดูว่า how to เที่ยวยังไงที่ไม่มีสามีมาด้วย ไปกันสองคน เฮ้ยสามคนไม่โล <laughs> เรามากันสองคนครึ่งนะคะ ตอนนี้ก็คืออยู่ได้ครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวขึ้นเขาไปยังไง เดี๋ยวจะให้ดูวิวอีกทีนึงนะคะ แล้วก็ให้ดูวิวตอนนี้เลยขณะที่เราจอดรถอยู่ตรงนี้ นี่เลย
วิวมีแต่หมอกมองไม่เห็นอะไร อีไมลูกุโล
เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันนะคะ ขึ้นเขาไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามีหิมะถล่มนะจ๊ะข้างบนเขา เลยอดเลย ตั้งใจนั่งเล่นเกมมาก ไม่ทำอะไรเลย <laughs> เขาบ บอกว่ารอ4 ชั่วโมงตั้งแต่บ่ายโมงครึ่งตอนนี้ก็บ่ายสามครึ่งแล้วนะคะ กับอีก 2.5 องศา โอเค ไม่เป็นไร เพราะว่าเรามีที่ชาร์จแบตเตอรี่ มีโคล่า มีทุกอย่างอยู่ในรถนี้แต่ ก็ไม่รู้ว่าจะยังไง จะรอหรือจะกลับ ช่วยบอกที เรานั่งคิดกันอยู่ ทางน่ากลัวมาก แล้วก็ขับแบบ มากแบบ เราเป็นคนลื่นด้วยอ่ะ มันน้ำแข็งเต็มไปหมดเลย ขี่ได้ ไม่มีปัญหา โอ้โห
นี่คือบรรยากาศภายในบ้านนะคะ ตอนทางเดินขึ้นมาไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะ เพราะว่าทางมืดมากแล้วก็ต้องถือของขึ้นมาด้วยนะคะ เรามาถึงช่วงเย็นพอดีค่ะ แล้วก็ทำอาหารกันแบบง่ายๆ ส่วนน้ำดื่มในบ้านตากอากาศนะคะ ไม่สามารถที่จะดื่มได้เลยจากก๊อกนะคะ ต้องต้มดื่มก่อนนะคะ ถึงจะดื่มได้ค่ะ
โอ้โห
Hovedfunksjonen er jo det å varsle folk som har vært i nærkontakt med noen som er smittet. Nå kan vi jo se på hvor mange som til nå har installert 13 dager før vi fikk svar
มาลงมาด้วย
på faktisk var den. Da er det høyst, høyst sannsynlig, og det sier også
มาแล้ว สวัสดี ทุกคนตอนเช้า
สวัสดีค่ะ
Helsepersonellbyrået, det er høyst sannsynlig at dette foregår fra det som kalles villsmitte i befolkningen, og ikke bare her i Norge, men i de fleste europeiske land.
วันนี้วัน เสาร์นะคะเมื่อวานมาถึง ตอน วัน ตอนเมื่อวานวัน ศุกร์เนาะ แล้วก็มาถึง ตอนประมาณ
Så blir det nevnt her at vi har vært spesielt årvåkne på å stanse
4 โมงเย็น มั้งคะเพราะว่าถนนเขาปิด เพราะว่าเกิดเหตุการณ์หิมะ
og prøve å teste folk som kommer fra Storbritannia.
ถล่มนะคะ พอขึ้นมาได้ทางขับยากมากเลยไม่ได้ ถ่ายให้ดูเพราะว่าตั้งใจ
Men det som de landene som nå har denne varianten gående, f.eks.
ขับมาก ตอนนี้ ก็คืออยู่ข้างบนบ้านตาก
Danmark,
อากาศแล้ว
de melder at
ข้าง นอกหิมะ
de finner dem de reisende fra
กำลังตกเลยเมื่อ เช้าปล่อย
veldig mange andre land.
ไมโลออกไปฉี่นะ คะเปิดประตูไม่ได้เลย
Altså ikke bare Storbritannia.
เปิดประตูไปปุ๊บ
De får det inn fra Polen, de får det fra Sverige,
ติดเลย ทีนี้ตอนนี้เดี๋ยววันนี้เราจะพามาชมข้าง
de får fra Libanon,
ในบ้านตากอากาศนะคะ ว่ามีอะไร บ้าง
de får
สวยมาก
เป็นยังไง
fra Tanzania.
แล้วก็บริเวณข้าง นอกรอบๆเป็นยัง
Så får de da inn,
ไง แล้ว ก็
ikke Tanzania, det må
จะพาลงไป ดู ตรงที่จอด
Men de får da fra mange andre land, så får de da denne
รถไม่รู้ ว่าเราจะเอารถออกได้หรือเปล่า
เอา
varianten inn, så det
ไม่รู้เพราะว่าเขาไม่มาทำงานเลยเพราะว่าหมายถึงว่ารถที่เขามาเอาหิมะออกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือยังไม่ได้ยินเสียงเลยวันนี้แล้วก็ยังเห็นรถจอดอยู่รถที่ว่าเอาหิมะออก ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวจะพาไปชมบริเวณในนี้ก่อนแล้วก็ดูว่าเป็นยังไงอะไรยังไงแต่ว่าสำหรับเราถือว่าโอเค
อันนี้เริ่มจาก ตรงนี้จะเป็นประตูทางเข้าที่เราเข้ามานะคะ ก็คือตรงนี้เลยก็คือห้องน้ำจะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือห้องน้ำไม่มีอะไรมากทุกอย่างก็จะเก่าๆนิดนึง เสร็จตรงนี้ก็จะเป็นประตูนี้เป็นห้องนอน ก็คือจะมีสี่เตียงสองชั้นนอนได้สี่คนนะห้องนี้ แต่ห้องเย็นมากไม่มีเหมือนไม่มีเครื่องทำความร้อนปิดไฟเขา ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นที่แขวนเป็นอะไรคะแขวนเสื้อผ้าเครื่องดูดฝุ่นแล้วมาถึงในโซนห้องครัวค่ะว่าตอนนี้ก็คือจะเป็นอันนี้คือแก้วที่เราจะใช้เราจะล้างไว้นะคะ ก็คือเราไม่รู้คนเก่าเขาล้างสะอาดหรือเปล่าหรือยังไง ก็คือวิวจากครัวนะคะ เป็นอย่างนี้เลย นี่เลย อันนี้คือจานที่เราล้างไว้เช่นกัน นี่ก็จะเอาของกินมาอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ เครื่องปรุง แล้วก็จะมีน้ำชานิดนึง พอเป็นกระแสนะคะมันหนาว นี่เลย วันตอนเช้านี้ก็จะกินไส้กรอกกับไก่สเต๊กที่ทำหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ ส่วนข้าวก็หุงเรียบร้อยแล้ว ถัดมานี่คือเป็นตู้เย็นจ้ะ ตู้เย็น แล้วข้างๆกับห้องครัวนี่ก็จะเป็นห้องนอนที่เรานอนกันเมื่อคืนนะคะ นี่เลยยาดานอนข้างบน มามานอนข้างล่าง แล้วก็ที่นอนไมโลคือตรงนี้ แต่ทีนี้ทำที่นอนให้ไมโลแล้วเนี่ยไมโลไม่นอน ไมโลขึ้นไปนอนด้วย เมื่อคืน เดี๋ยวเอารูปขึ้นให้ดู ปิดไฟนะคะ ต่อไปเราออกไปดูห้องนั่งเล่นกัน พอห้องนั่งเล่นมาโซนนี้ก็จะเป็นโต๊ะกินข้าว มีโคมไฟ มีอะไรอย่างนี้นะ แล้วก็มีทีวีให้ดู ข้างหลังทีวีก็จะมีวิวลักษณะแบบนี้เลย โอ้ชิลมาก สวย ตอนนี้หิมะกำลังตกเลยนะคะ แล้วก็มีลมนิดนึงนิดนึง นี่เลยถ้าเกิดทุกคนเห็นจะเป็นไฟอยู่ตรงช่วงบริเวณตรงนู้นบนเขานะคะ นั่นแหละคือเป็นลานสกีที่เราจะไปเล่นกันวันนี้ แต่ว่าดูจากสภาพอากาศแล้วท่าจะยาก แต่ว่าต้องขอลงจากบ้านตากอากาศตรงนี้ไปที่จอดรถก่อน ดูว่ามันจะยากสำหรับเราไหม นี่ค่ะบริเวณ อันนี้โซนข้างนอก ตอนเช้าตื่นออกมาปล่อยไมโลออกไปฉี่นะคะ เปิดประตูก็ยังปิดแต่ตอนนี้มาถมไปอีกแล้ว ตอนนี้เราแค่พยายามหาทางเดินให้เดินลงไปข้างล่างให้ได้ เพราะว่าเราต้องแหวกหิมะออก นี่เลย ชิล แล้วก็มีเครื่องทำความเตาผิง มีฟืนให้ และนี่คือรองเท้าเปียกนะคะหิมะเข้าเราจะต้อง อุ้ยเอากรรไกรวางบนนี้ นี่เลยผิงรองเท้า อันนี้เป็นโต๊ะที่เราไว้เล่นเกมกันเมื่อคืนนะคะก็เล่นไพ่ ไพ่แบบว่าไม่ได้เล่นป๊อกเด้งไม่ได้เล่นดัมมี่นะ ไพ่เล่นธรรมดา ว้าว โอเค ในตอนนี้รีวิว hytta บ้านตากอากาศก็มีเท่านี้ก่อน เดี๋ยวถ้ายังไงจะพาไปชมข้างนอกกันอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้เรากำลังจะออกไป ดูตรงรถนะคะว่า เป็นยังไงบ้าง สภาพจะไหวไหม เราจะขับออกไปได้ไหม ไมโลจะไปด้วย ไป เราไมโลรอก่อน เอาต้องถูกไหมไมโลคำ โอเค มีรถผ่านมาแล้ว เปิดแล้วแน่เลย ไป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  go โอ้โห โอ้ สุดยอด <laughs> โอ้ยอดามันขาวไปหมดเลย <laughs> ไปแล้วก็ โอ้ไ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 อ้อยู่นำร่อง ยาดาน้ำร่องไปก่อนแล้ว ก็ จะให้เดิน อันนั้นคือตรงที่เรามา ก็คือมันจะสูงหน่อย ตอนทางลงอ่ะไม่เป็นไรหรอก แต่ตอนเดินขึ้นแล้วมีของมาด้วยเนี่ย โอ้โห Amazing Go ให้เร็วๆ Ja. เอาโอ้โห สวยอะตอนมันหล่นลงอะ โอเค ไปก็ อ่ะ เรา อ่ะ ยายนะ ล้มแล้วลุกยากอ่ะ อ่ะ เออ ไป โอ้โห ไป ไปต่อ โอ้ เหนื่อย ตอนนี้นะคะหิมะกำลังตกเลย คือวันนี้ไม่ได้ไปเล่นสกีบนเขานะคะ เพราะว่า หิมะตกแล้วก็รถออกไม่ได้ เพราะว่าไม่มีใครมาเอาหิมะออกให้รถก็เลยเต็มไปด้วยหิมะเลยนะคะ ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะหาอะไรทำก็คือเราจะทำทางที่ว่าเราสามารถเล่นสไลเดอร์ลงไปตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวถ้าไงเราต้องทำทางเล่นก่อน เดี๋ยวถ้าไงไปดูกันเลยค่ะ โอเค ระวังนะโอ้ยไม่รู้ไม่รู้ เอานั่งแล้ว พี่ ไปเลย โอ้ยจะปะแก เย้ ตอนนี้ก็จะ4 โมงแล้วนะจ๊ะ ไม่ยอมเข้าบ้าน เลยกำลังสร้างบ้านอยู่ <laughs> สนุกเลย กับไมโลสองคน Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ เราก็ เป็นวันอาทิตย์แล้ว เราก็เตรียมตัวแพ็คของเก็บของนะคะ เราสามารถเช็คเอาท์จากที่นี่ได้ก่อน6 โมงเย็น แต่ว่า คิดไปคิดมาก็อยู่เล่นหิมะที่นี่สักครึ่งวัน แล้วก็ค่อยกลับกัน เพราะว่ากลับบ้านไปก็มีแต่ลมแต่ฝน ก็เลยคิดถึงหิมะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเล่นอยู่ที่นี่สักครึ่งวันก่อนแล้วค่อยขับรถลงเขา ไม่อย่างนั้นเดี๋ยว หิมะมันจะตกลงมาอีก หรือไม่ก็จะขับรถยากแล้วก็มืดด้วยนะคะ เพราะว่าขับยากมาก ทางก็แคบ ถ้ายังไง เดี๋ยวยังไงก็วันนี้เราไปดูว่าทำอะไรกันบ้าง แล้วก็วันนี้เราจะกลับบ้านกันค่ะ ก็อาจจะถึงบ้านเย็นๆค่ำๆหน่อย เพราะว่าพรุ่งนี้ยาดาต้องไปโรงเรียนนะคะ แล้วก็พรุ่งนี้ก็ต้องทำงานด้วย แล้วก็ยังไงฝาก ติดตาม แล้วก็ฝาก Subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ดูกันต่อไปว่าวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง เดี๋ยวถ้ายังไงไปเจอกันเลยค่ะวันนี้ ทำอะไร ฮะ ไม่รู้ <laughs> ทำอะไร What you doing? ตอนนี้ค่ะ มันเป็นเวลาเที่ยงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำการเก็บของแล้วก็ทำความสะอาด บ้านตากอากาศคืนเขานะคะ เดี๋ยวถ้ายังไง วันนี้ขอปิดคลิปแค่นี้แล้วก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปถัดไป ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฮัลโหล โอ้ ค่ะ จากบ้านตากอากาศแล้ว ร้อนไหม นี่คือทางลง จากเขา เมื่อวานหิมะตก วันก่อนหิมะตก ทั้งวันทั้งคืนเลย ไปค่ะ วิวข้างทาง สวยมาก หิมะเกาะอยู่บนต้นไม้
ดูเหมือนกับคริสต์มาสแต่ว่าไม่ใช่คริสต์มาส
มีความคริสต์มาสนิดนึง <laughs> สบายตามาก ตอนนี้กำลังขับรถลงเขานะคะ ทางลงก็จะลื่นๆนิดนึง เพราะว่าหิมะเริ่มละลาย แต่ว่าก็ยังอากาศติดลบอยู่ ตอนนี้ติดลบ2 ตอนนี้คือ ที่มาพักวันตั้งแต่วันศุกร์เสาร์แล้วก็วันนี้คือวันอาทิตย์เรากำลังจะกลับบ้านกัน จากการเที่ยวครั้งนี้ 10 คะแนนให้กี่คะแนนคะ
ดูให้ 9ค่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าหนาว
เอามาเที่ยวหิมะมาบอกว่าร้อนไม่ได้ มันก็ต้องหนาวสิ <laughs> สรุปคือได้9คะแนน
เพราะว่าเราต้องเดินขึ้นหนักหนักมากค่ะ
แม่ให้10เต็ม10เพราะว่าทริปนี้เราได้พักผ่อน เราได้ผ่อนคลายเต็มที่ แล้วก็ได้เล่น แล้วก็ไมโลก็ชอบเล่นหิมะด้วย มีเราได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างกับหิมะนะ แต่ว่าไม่ได้ไปเล่นสกีแค่นั้นเอง เรื่องด้วยวันแรกรถเอาออกไม่ได้ มีหิมะเต็มไปหมดเลย วันนี้ก็เลยเล่นหิมะกันนิดหน่อยแล้วก็กลับบ้าน 3 2
เจอกันใหม่หน้าทริปนะคะ
คลิปหน้านะคะ
เจอกันใหม่ <laughs> เจอกันใหม่นะคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
<laughs>